ไอ้เหี้ย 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 ไอ้เหี้ยไอ้ใจครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับคุณใจครับสวัสดีครับ <laughs> วันนี้เราจะมาเล่นเกม Chicken Gun กับคุณใจนะครับผมนะแต่เป็นเกม Chicken Gun ใน Roblox ใช่ไหมครับคุณใจครับ ใช่ไหมครับฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับตอบหน่อยครับ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงพูดกับกูหน่อยดิ ไอ้เหี้ย ฮัลโหลใจฮัลโหลฮะได้ยินไหม เออได้ยินโอเคไป โอเค go เอ้ยเหี้ยกูตายสัตว์ใช่ไหม ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยมาลาตายโคตรเหี้ยเลยเป็นลูกบอลเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยโคตรเกมน่าเกลียดไอ้ใจกูโดนผีไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผีกูหนีละ เหี้ยเฮ้ยมันไม่ตามกูอ่ะเหี้ยรอดแล้วไอ้สัตว์
ไหนไหน
นี่ที่ไหนเนี่ย ไอ้ใจชี้เหี้ยกูโดนตายไอ้สัตว์กูโดนซอมบี้ฆ่าตายใช่ไหมเอ้าไอ้ใจไปไหนเนี่ย ฮัลโหล
อยู่ไหน
ไอ้เหี้ยกูกำลังเดินไปเดินไปมึงอยู่ไหนเนี่ย เชี่ยเอานี่นี่นี่ใจอยู่นี่มาดิอยู่นี่ใจอยู่นี่ข้างหลังมึงอะข้างหลังมึง ข้างหลังมึงข้างหลังมึงเออนั่นแหละนั่นแหละกูเองกูเองโอเคใจมาดูนี่กันดีกว่าเว้ยไอ้เหี้ยเขาทำเหี้ยอะไรกันวะไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงดูดิไอ้เหี้ยตั้งกระทะพร้อมเลยไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยใจดูดิไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่งแดกพวกเดียวกันเองไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยพวกมึงซาดิสจังวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอ้กินลูกเดียวกันเลย
<laughs> กินพวกเดียวกันเองด้วยไอ้เหี้ยแต่ว่ากูเวลากูยิงนะเว้ยเนี่ยเวลากูยิงปืนอะโคตรแหลกเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยยิงปืนไม่ได้เลยไอ้สัตว์เหี้ยยิงอย่ายิงปืนปืนต้องห้ามนะท่านผู้ชมครับเวลามาเล่นนะครับห้ามยิงเลยนะครับเอ้ยใจหยุดยิงเชี่ยค้างค้างไอ้เหี้ยโอ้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 เชี่ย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 ค้างค้างไอ้เหี้ยค้างไอ้เหี้ย no ห้ามยิงเลยนะครับคุณใจครับโอเคครับ โอเคครับไปครับเดินครับ โอเคโอเคโอเคเดินตามมาเลยครับผมเฮ้ยเยี่ยเยี่ยเยี่ยอันนี้ใครเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเอานี่เพื่อนมันเราเหรอเอานี่เฮ้ยระวังลองชนนะไอ้เหี้ย ชนตายเลยไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยอย่าไปชนมาเลยไหนกูลองชนมาดิเชี่ยไม่เป็นไรเลยเหี้ยเหี้ยแม่ ตัวแตกกระจายเลยเหี้ยไปตรงไหนดีวะเหี้ยใจไปข้างหน้าไป อ๋อเหี้ยไปไปไปเหี้ยไปสำรวจไปสำรวจเฮ้ยนี่เหี้ยอะไรเนี่ยใจ เหี้ยเฮ้ยซอมบี้ว่ะเฮ้ยซอมบี้มันชูมือว่ะใจดูดิ
เอามาสู้กันเอง
ไอ้เหี้ย เฮ้ยใจไปท้าทายตัวอื่นดีกว่าป่ะเฮ้ยลองท้าทายดูดิให้ไม่เอาดีกว่าใจตามมาตามมา เชี่ยเชี่ยนี่ไอ้เหี้ยนี่โดนแทงตายเนี่ยดูดิ ไอ้เหี้ยมึงคิดว่ามันกำลังสู้กับอะไรอยู่วะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันโดนแทงตายเอากูว่ามันน่าจะโดนซอมบี้แทงแน่เลยไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้ไอ้เหี้ยใจไปหาซอมบี้ไหมซอมบี้ซอมบี้เฮ้ยเหี้ยเอา ไอ้เหี้ยกลายเป็นลูกกลมๆกูขำชิบหายเลย
ไอ้เหี้ยเป็นลูกบอลเฉยเลย
เออเหี้ยเอ้ยเดี๋ยวเราไปดูซอมบี้กันป่ะไอ้ใจมันเกิดอยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหล
อยู่ตรงรถ
เอาตรงรถเหรอโอเคเราไป เชียร์ระวังนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงรู้จักหลวงปู่เข็มป่ะไอ้เหี้ยโดนโจรตีเดียวตายสัตว์ไอ้ระวังนะ เชียร์เชียร์เชียร์ทางนี้ทางนี้ทางนี้ระวังระวังระวัง ลูกบอลอันตรายเออนี่เรามาเล่นหลบลูกบอลกันเหรอวะเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
แขนนี้อ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยใจมาดูดิไอ้เหี้ยเราทำเหี้ยอะไรวะเฮ้ยเชี่ยอะไรวะ
แขนคน
เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวมาเหี้ยอะไรเนี่ยเชี่ยเฮ้ยมันฆ่าเพื่อนไอ้เชี่ยเฮ้ยใจมันฆ่าเพื่อนเชี่ยอุ้ยล้างแค้นกูล้างแค้นให้เพื่อนใช่ไหมเฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเฮ้ยมันไม่ทำอะไรเราอะไอ้เหี้ยมันไม่ทำอะไรเราอ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อนไอ้เหี้ยนี่เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเหี้ยยังไง เวลามึงเดินนี่โคตรเหี้ยเลยวะนี่ใจ
เออ
ไอ้เหี้ยไปไปไปเฮ้ยแต่มันก็ทำดีอยู่นะไอ้เหี้ยระดับหนึ่งระดับหนึ่งเชี่ยไอ้ตรงนี้เปล่าวะกูจำไม่ได้วะระวังนะเหี้ยใจระวังชนนะ เหี้ยไป
ละ
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยเหี้ยเนี่ยซอมบี้ระวังระวังระวังเชี่ยเหมือนเรามาหลบเหมือนเรามาเล่นเกมเชี่ยอะไรสักอย่างอะให้หลบซอมบี้อะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยไปไหนวะเฮ้ยใจแล้วมีดนี่เก็บได้ไหมวะเอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยออกไม่ตายไม่ตายสัตว์ตกใจหมดไอ้นี่เหมือนมาสำรวจเฉยๆนะเนี่ยครับท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้ผมกับไอ้ใจก็มาสำรวจนะผมนะก็ไอ้ใจไม่มีอะไรมากหรอกไอ้เหี้ยคือที่ว่าที่เราตกใจก็คือเราตายใช่ไหม ไอ้เหี้ยคือเราโดนซอมบี้ตายไอ้เหี้ย
เออ
เออไอ้เหี้ยที่เหลือก็ไม่มีเหี้ยอะไรแล้วไอ้เหี้ยนั้นตายไปแล้ว
ไม่มี
ไอ้เหี้ยนี่ตายแล้วใจ ไอ้เหี้ยนี่ชนไอ้เหี้ยนี่ตายไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้ใจ กูเจอคนแบบกำลังแหกประตูหนีว่ะเหี้ยเขาสู้ชีวิตมากเลยว่ะเขาหนีจากซอมบี้ว่ะไอ้เหี้ยกูตายใช่ไหม
อะไรอ่ะ
กูตายเลยแหละไอ้เหี้ย เราจะล่อมันออกมาได้ไหมวะเดี๋ยว ไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย เชี่ยแม่งกัดไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้ใจเดินมาโคตรเหี้ยเลยหลงเปล่า หลงเปล่า เดี๋ยวกูล่อมันออกมา เดี๋ยวกูล่อมันออกมาไอ้เหี้ยไอ้ใจลองล่อมาแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อันนี้คือเกมหนีผี simulator นะครับผมนะเกมจำลองการโดนผีฆ่า ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกู ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราไปเดินเดินเล่นตรงอื่นห้ามแบบว่าห้ามโดนลูกบอลกันเอาไหมไอ้เหี้ยแล้วแบบใครโดนลูกบอลคนนั้นคือแบบว่าคนนั้นแพ้เอาไหมไอ้เหี้ย
ได้ได้ได้
เออแล้วทีนี้ก็จะจบคลิปเลยแบบปิดคลิปหนีไปเลยไงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยดูดิเชี่ยโอเคมาใจมาหนีลูกบอลหนีลูกบอลใจมา ห้ามโดนลูกบอลนะไอ้เหี้ย อันขาวโดนอ่ะไอ้เหี้ยกูตกใจหมดโอเคตามกูมาเลย ตามกูมาตามกูมา โอเคตรงนี้เสียงนะ เสียงเออเน่มันจะมีความแหลกด้วยไอ้เหี้ย เออตรงนี้ไม่เป็นไรเหยียบได้ตรงนี้เหยียบได้เออตรงนี้ลูกบอลไอ้เหี้ยหัวแม่งร้อนหมดเลย
หัวโลเลย
เฮ้ยเอานี่ยังมีผู้รอดชีวิตไอ้ใจเฮ้ยเขารอดได้ไงเอาแม่งตีกูด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยใช่ไหมเชี่ยเรายิงมันไม่ตายด้วยนะไอ้ตัวเนี้ย ใช่ไหม นี่เดี๋ยวเราสำรวจดิเชี่ยเฮ้ยทางนี้มีทางเข้า เฮ้ยยังแม่ใจมันทำโคตรสมจริงเลยว่ะเชี่ย เชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้ยเหี้ยกูตายเหี้ยแม่ เฮ้ยใจตายตามกูดิเหี้ย เหี้ยแม่ เหี้ย แบบว่ามีคนโดนแทงตายอ่ะเหี้ย
โอเคโอเค
เกกูลองเนี่ยเออเดี๋ยวกูทำอะไรให้ดูกูมีทริคเว้ยเนี่ยข้างล่างเนี่ยวิเศษมากเลยเว้ยมันมีของให้เก็บได้ใจตามมาเนี่ยของให้เก็บเนี่ยมาใกล้ๆกูเลยใจมาใกล้ๆกู เรามาใกล้ๆกูเลยมาชิดๆกูเลยเว้ยเหี้ยชิดๆกูเลยเว้ยมาชิดๆกูเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยใจเข้าไปเลยเนี่ยของให้เก็บเนี่ยเข้าไปเลยเชี่ยเข้าไปเหี้ยเข้าไปดิเนี่ยของให้เก็บเนี่ย เชี่ยเข้าไป เข้าไปไอ้มึงดันดิมึงดันกูดิเหี้ยจะได้ไอ้ชี้ไอ้เหี้ยกูตายสัสเหี้ย เหี้ยแบบไปแล้วไอ้เหี้ยขอจบคลิปไปตอนนี้ครับสวัสดีครับ เสร็จแล้ว เอาไอ้เหี้ยตายด้วย ไอ้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูได้เสียงกันตายไปไอ้เหี้ยเมื่อกี้ ไอ้ใจเรามาตายไปดิไอ้เหี้ยกูอยากเห็นมึงตายไปไอ้เหี้ยชนตายพร้อมกันเลยไอ้เหี้ยได้จบคลิปเฮ้ยเหี้ยยังไม่ผ่าขาพ่อมึง โอเคครับผมจบคลิปไปตอนนี้ครับสวัสดี